เรื่องเล่าม่วนๆ อี พี ที่ สาม ขอเสนอ สิบ อันดับเกมในยุค แปดสิบ เก้าสิบ ที่อยู่ในใจเภสัชเกรียน อันนี้จะเรียงตามความชอบส่วนตัวของผมเลยนะครับ หากทุกท่านคิดไม่ตรงกับผม และมีเกมในยุค แปดสิบ เก้าสิบ เกมไหนที่ทุกท่านชอบมากที่สุดก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ แต่น้องๆที่เกิดไม่ทันยุคนั้นก็ดูกันได้นะครับผมจะได้เห็นว่าสมัยก่อนพวกลุงๆ เฮ้ย พวกพี่ๆเขาเล่นเกมอะไรกันบ้างนะครับ ไปรับชมกันเลยนะครับ เอออย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องเภสัชเกรียนด้วยนะครับผม อันดับที่ สิบ contra ปี หนึ่งเก้าแปดแปด ในเครื่อง Famicom นะครับ หรือว่าเรียกเต็มๆว่า Family Computer เล่นได้ สอง คนนะครับ เป็นแนวถือปืนช่วยกันบุกยิงศัตรูผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับ บางทีก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าจะช่วยกันหรือว่าจะแย่งปืนกันดีนะฮะ บางทีก็แย่งกันฆ่าศัตรูเพื่อที่จะได้สกอร์สูงๆมากกว่านะครับ จะได้เอามาอวดกันเนาะว่าเก่งกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัวละครที่เราเล่นก็จะมีชื่อว่าบิล บิลนี่จะเป็นเจ้าหัวทองทองมีต้นแบบมาจากอาร์โนชวาสเนเกอร์ในภาพยนตร์เรื่องคนเหล็ก The Terminator นั่นเอง และอีกตัวหนึ่งก็คือ Lance ที่ผมออกฟ้าๆเขียวๆนี่มีต้นแบบมาจากซิลเวสเตอร์สตาโลนที่มาจากเรื่องแลมโบ้นะครับผม แต่พอเข้าไปเล่นเกมมันก็แยกไม่ออกอยู่ดีนะครับว่าอันไหนบิลอันไหนแลนซ์เนาะ เพราะว่าพอเข้าไปในเกมสีผมเหมือนกันเดะเลยต่างกันที่กางเกงนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับถ้าจะไม่พูดถึงสูตรเด็ดเลยก็ไม่ใช่เรื่องนะครับ เป็นสูตรที่เกมเมอร์ยุค แปดสิบ เก้าสิบ นี่ต่างรู้กันดีนะครับ ก็คือขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาซ้ายขวา บี เอ Select Start นะครับ เป็นสูตรที่จะทำให้ได้ชีวิต สามสิบ ตัวนะครับ ซึ่งปกติก็จะได้มาแค่ สาม ตัวเนาะ อาจจะเล่นไม่จบก็ได้นะครับ สาม ตัวนี้ แต่ถ้ามี สามสิบ ตัวแล้วล่ะก็ชิลเลยนะครับผม ตอนนี้ไปดูในตัวเกมกันจักหน่อยนะครับ อันดับที่ เก้า Super Puzzle Fighter ทู Turbo ปี หนึ่งเก้าเก้าหก ในเครื่อง ps1 หรือ PlayStation หนึ่ง นะครับ เป็นเกมเรียงเพชรสุดมันเลยนะครับ มันตรงที่มันได้เล่นแข่งกันกับเพื่อนๆ แข่งกับพี่กับน้องนี่แหละครับผม เวลาเราทำเพชรแตกเยอะๆนะครับ ตัวละครก็จะทำท่าปล่อยพลัง ปล่อยท่าต่างๆ ใส่ศัตรูนะครับ ได้ความสะใจ แล้วก็ทำให้มีสิ่งกีดขวางตกลงมาที่ฝั่งคู่แข่งนะครับ ฝั่งคู่แข่งก็จะเรียงยากลำบากขึ้นนะครับ บางทีอาจจะไปขวางคู่แข่งจนทำให้คู่แข่งช่องเต็มทำให้แพ้เราได้เลยนะครับผม ซึ่งตัวละครในเกมนี้ก็อาจจะมาจากหลายเกม แต่ที่เด่นๆเลยก็มาจากเกม Street Fighter นะครับ อีกอย่างในเกมนี้นี่มีตัวละครลับด้วยนะครับ แต่ผมจำไม่ได้นะครับว่าวิธีปลดล็อกต้องทำยังไงเนาะ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยเด้อ ตอนนี้ไปดูความมันในตัวเกมกันเลยนะครับ อันดับที่ แปด battle city ปี หนึ่งเก้าแปดห้า จากเครื่อง Famicom เป็นเกมรถถังสุดมันเลยนะครับ เล่นได้ถึง สอง คนเลยนะครับ เป็นแบบช่วยกันฆ่าศัตรูนะครับ เพื่อผ่านด่านไปเรื่อยๆ แต่บางทีก็มีการแย่งกันฆ่าศัตรูแย่งไอเทมดีๆกันนะฮะ หรือบางทีแกล้งยิงเพื่อนนะครับ เวลาเพื่อนโดนเรายิงนี่เพื่อนก็จะโดนแช่แข็ง เพื่อนอาจจะโดนศัตรูยิงตายเลยก็มีนะฮะผม ซึ่งไอเทมต่างๆในเกมนี้ก็จะมีอย่างเช่น เก็บดาวเพื่อเสริมความโหดของปืนนะครับ แย่งกันเก็บระเบิดเพื่อที่จะฆ่าศัตรูทั้ง map จะได้สกอร์จากการฆ่าเยอะๆก็มีนะฮะ ที่โหดร้ายที่สุดสำหรับเกมนี้เลยครับ ถ้าเกิดว่าไม่พอใจเพื่อน เราก็สามารถไปยิงฐานตัวเองทิ้งได้นะครับทำให้ game over เหมือนแพ้กันไปทั้งคู่เลยนะครับ การเล่น สอง คนนี้อาจจะไม่ถือว่าเป็นการช่วยกันเท่าไหร่นะครับ จะเป็นการแข่งกันทำสกอร์แย่งไอเทมกันมากกว่าเนาะนี่แหละครับคือความมันของเกมนี้นะครับผมเดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันเลยเนาะ อันดับที่ เจ็ด rockman สี่ หรือว่า Mega Man สี่ ปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เครื่อง Famicom อีกแล้วนะฮะ เป็นเกมที่เล่นผ่านด่านคนเดียวชิวๆ ไม่ต้องไปแข่งขันกับใครนะครับผม ถ้าพูดถึง rockman แล้วก็ต้องคิดถึงเจ้าหุ่นยนต์สีน้ำเงิน ที่มีมือข้างหนึ่งไว้ยิงก้อนพลังออกมาได้นะครับ เพื่อทำลายศัตรูนั่นเอง เกมเมอร์ไม่ว่ายุคไหนสมัยไหนก็ต้องรู้จักกันเนาะครับผม เพราะว่ามีหลายภาคมากนะครับ แล้วก็มีออกมาเรื่อยๆเลยนะครับผม แต่ที่ผมชอบที่สุดก็จะเป็น rockman สี่นะครับ เพราะว่าเป็นภาคแรกที่เคยเล่น อีกอย่างก็คือมันเพิ่งเริ่มชาร์จพลังยิงได้นะครับในภาคนี้ ซึ่ง rockman ก็จะเป็นเกมแนวเลือกเล่นเป็นด่านๆไปเพื่อฆ่าบอสนะครับ พอฆ่าบอสแล้วก็จะได้พลังของบอสนั้นๆมา นี่แหละทีเด็ดของ rockman เลยนะครับ ถ้าเราใช้พลังนั้นให้ถูกสถานการณ์เลือกใช้กับบอสที่แพ้ทางพลังนั้นๆ เราก็จะทำการฆ่าบอสตัวนั้นๆ ได้ง่าย ๆ เลยครับทีนี้ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างเกมกันนะครับ อันดับที่ หก pokemon ปี หนึ่งเก้าเก้าหก ในเครื่อง Gameboy กับ Game Boy Color ที่เป็นเครื่องเล่นเกมแบบพกพาของ Nintendo นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาค Red Blue Green Yellow Gold Silver เวอร์ชั่นไหนภาคไหนก็ได้นะครับ มันหมดเลยครับ เป็นเกมแนวเดินหาจับ pokemon หายาก pokemon เก่งๆ มาสะสม และเอาไว้ต่อสู้เพื่อทำภารกิจผ่านไปตามเนื้อเรื่องเรื่อยๆ รูปแบบการต่อสู้ก็จะเป็นแบบผลัดกันโจมตีใช้ท่าเฉพาะของ pokemon นั้นๆ แล้ว pokemon แต่ละตัวก็จะมีธาตุเฉพาะของตัวเองด้วย ซึ่งเกมก็จะมีระบบแพ้ชนะธาตุด้วยนะครับ ถ้าเกิดเลือกตัวที่ชนะธาตุศัตรูแล้วก็จะง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับผม อีกอย่างหนึ่ง pokemon แต่ละตัวก็สามารถวิวัฒนาการเปลี่ยนร่างได้ด้วยนะครับผม แต่บางตัวก็ไม่สามารถทำได้นะฮะ pokemon ตัวที่เก่งๆนี่อาจจะต้องใช้บอลเทพๆในการจับนะครับ บางทีต้องตีให้มันใกล้ตายก่อนด้วยนะครับค่อยจะจับง่ายขึ้นนะฮะ แต่อย่าเผลอทำให้มันตายก่อนนะครับผม ไม่งั้นอดเลยเด้อ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างภายในเกมกันนะครับ อันดับที่ ห้า kunio dodgeball ปี หนึ่งเก้าแปดแปด ของเครื่อง Famicom เจ้าเก่านะครับ เป็นภาคที่เล่น dodgeball ปาบอลใส่กันนี่ครับ ตัวไหนโดนปาบอลใส่จนพลังหมดก็จะลอยกลายเป็นวิญญาณไป เป็นเกมที่เล่นคนเดียวกับคอมก็สนุก เล่นสู้กันกับเพื่อนยิ่งสนุกนะครับผม สนุกตรงที่ตอนปาไปเป็นท่าไม้ตายนี่ครับ ลูกบอลมันก็จะเป็นสีส้มๆเนาะ ไม่รู้ทำไมตอนนั้นเห็นแล้วรู้สึกว่ามันเท่มากๆเลยนะครับ ขนาดดูตอนปัจจุบันก็ยังว่าเท่อยู่เลยนะฮะ ซึ่งท่าไม้ตายก็มีเฉพาะของแต่ละตัวไปนะครับผม บางตัวก็เป็นบอลสีส้มๆแยกร่างได้ บางตัวก็เป็นลูกไซส์โค้งอะไรก็ว่าไปนะฮะ เป็นเกมแนวออกเกรียนๆด้วยนะครับ แต่โคตรมันเลย แต่ภาคอื่นๆก็สนุกเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบที่ตีกันแบบกังฟู หรือจะเป็นแบบเหมือนการแข่งกีฬาประจำโรงเรียน ก็มันไปอีกแบบนะครับผม แต่ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ผมชอบภาค dodgeball ที่สุดนะฮะ เวลาพูดถึงคูนิโอผมก็จะคิดถึง dodgeball ก่อนเลย ตอนนี้ไปดูตัวอย่างเกมกันเลยนะครับ อันดับที่ สี่ Resident Evil ปี หนึ่งเก้าเก้าหก ภาคแรกเลยนะครับในเครื่อง ps1 เป็นเกมยิงซอมบี้อันโด่งดังนะครับ ดังจนต้องเอาไปทำเป็นหนังเลยทีเดียวนะครับผม ซึ่งฉากเปิดตัวเริ่มเกมนี่เป็นอะไรที่ผมกลัวมากเลยนะครับในตอนนั้นที่เป็นฉากหมาที่ติดเชื้อกลายเป็นซอมบี้นี่วิ่งไล่ตัวละครให้เข้าไปในคฤหาสน์ลึกลับโคตรสยองเลยนะฮะ ซึ่งภาคแรกนี้เราก็สามารถเลือกเล่นได้สองตัวละครนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลือกเป็นจิลวาเลนไทน์ที่เป็นผู้หญิงนะครับ ซึ่งจะเป็นโหมด Easy นะฮะ คือจะมีปืนพกสั้นให้ใช้ตั้งแต่เริ่มเลยนะครับ แล้วก็มีช่องเก็บของถึง แปด ช่องเลยทีเดียว ส่วนถ้าเลือกเป็นคริสเลดฟิลก็จะเป็นโหมด Hard นะครับ ที่ไม่มีปืนมาให้ใช้ตั้งแต่แรก จะเป็นมีดพกเอาไว้จ้วงแทงซอมบี้แทนนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งคือช่องเก็บก็จะน้อยกว่าของจิลนะครับ ก็คือมีแค่ หก ช่องเท่านั้น เป็นเกมที่เนื้อเรื่องดีมากๆนะครับ คือต้องไขปริศนาความลับไปเรื่อยๆ และบอสนี่โคตรน่ากลัวโคตรสยองเลย เป็นอีกเกมหนึ่งที่ประทับใจผมมากๆ และติดตรึงตาผมเป็นอย่างมากเลยนะครับผม ไปดูตัวอย่างเกมกันเลย อันดับที่ สาม Monster Rancher สอง ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ Monster Farm นั่นเองนะครับ ในเครื่อง ps1 เหมือนเดิม เป็นเกมแนวเลี้ยง monster นะครับ ที่มีแบบมากกว่า เสี่ร้อย แบบเลยทีเดียวนะครับ เราก็ต้องให้อาหารให้ฝึกฝนเพื่อที่จะได้ท่าโหดๆไว้ต่อสู้นะครับ และอีกอย่างหนึ่ง monster ก็จะได้แข็งแกร่งขึ้นด้วยนะฮะ เพื่อที่จะเอาไปประลองต่อสู้ monster ก็จะได้เลื่อนขั้นให้มี rank ที่สูงขึ้นไปนะครับ อีกอย่างเกมนี้นี่สามารถเอา monster มาผสมกันได้ด้วยนะครับ เจ๋งมากๆเลยทีเดียว แต่ที่เจ๋งสุดๆ และไม่เหมือนใครเลยก็คือเราสามารถสุ่มหา monster จากการใช้แผ่นซีดีเกมอื่นๆได้ด้วย ความจริงแล้วเป็นแผ่นซีดีอะไรก็ได้นะครับ แผ่นเพลงแผ่นหนังได้หมดเลย เรียกได้ว่ามีเป็นร้อยๆแผ่นก็ต้องเอามาสุ่มให้หมด เพื่อที่จะได้ monster เจ๋งๆที่หายากๆมาเลี้ยงมาครอบครองนะครับ ตรงนี้แหละครับที่ทำให้เกมนี้มันสุดจัด อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเราสามารถเอา monster ที่เราเลี้ยงเก่งๆแล้วนี่ไปดวลกับเพื่อนๆได้อีกด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างเกมกันเลยนะฮะ อันดับที่ สอง Castlevania Symphony of the Night ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เครื่อง ps one ซึ่งผมก็เล่นมาหลายภาคแล้วนะครับ แต่ไม่มีภาคไหนที่ดีขนาดนี้ เรียกได้ว่าภาคอื่นๆไม่ติดฝุ่นภาคนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่ง Castlevania Symphony of the Night นี่ เราจะได้เล่นเป็นอารุกาดลูกชายของเขาแดคูล่าที่ได้เดินทางมายังปราสาทของพ่อเพื่อที่จะทำลายมันลงนะครับ แต่ก็ถูกขัดขวางโดยเดธที่โผล่ออกมายึดของยึดความสามารถทั้งหมดของอารุกาดไปนะครับเราจะต้องได้เล่นอารุกาดแบบไม่มีอะไรเลยนะครับ ต้องไล่เก็บ อี เอ็กซ์ พี เพื่ออัพเลเวลให้ตัวเอง ไล่เก็บอาวุธชุดเกราะเวทมนต์ต่างๆ เพื่อมาต่อสู้กับศัตรูที่มันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ระหว่างทางเนี่ย ตัวอารุกาดเองก็มีความสามารถในการแปลงร่างเป็นสัตว์ต่างๆ ได้นะครับ อีกทั้งเราสามารถกดใช้ท่าต่างๆ ได้อีกด้วยนะครับ รวมทั้งเนื้อเรื่องของเกมที่ดีมากๆ แล้วก็มีปริศนาที่เราต้องไขมันเพื่อให้ผ่านไปได้เรื่อยๆ เรียกได้ว่ายิ่งเล่นยิ่งมันนะครับเกมนี้เพราะว่ารายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ยิบย่อยนี่เยอะมากเลย อีกทั้งเนื้อเรื่องที่สามารถจบได้หลายแบบด้วย ความลับเยอะมากๆเลยนะครับเกมนี้ ใครยังไม่เคยเล่นต้องหามาเล่นให้ได้เลยนะครับ เกมนี้ผมแนะนำอย่างมากเลยนะฮะ ไปดูตัวอย่างเกมกันเลยนะครับ อันดับที่หนึ่ง dokapon ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ของเครื่อง ps1 เป็นสุดยอดเกมที่ผมยกให้อันดับหนึ่งของยุค เก้าสิบ เลยนะครับผม เพราะว่าเป็นเกมที่ผมเล่นกับเพื่อนๆได้หลายคนมากนะฮะ เล่นได้ถึง สี่ คนเลยทีเดียว แต่ต้องดูอีกทีนึงนะครับว่าเล่นเสร็จแล้วจะเป็นเพื่อนกันต่ออยู่หรือเปล่านะฮะ เพราะว่าเกมนี้เราเลือกได้เลยนะครับว่าอยากเป็นมิตรกับใคร อยากเป็นศัตรูกับใคร ตัวละครในเกมก็มีให้เลือกถึง แปด ตัวนะครับ แต่ละตัวก็จะมีจุดเด่นความสามารถแตกต่างกันออกไป เป็นเกมคล้ายๆเกมเศรษฐีนะครับ เป็นแนวที่เรียกได้ว่าเน้นดวงเกินครึ่งเลยนะฮะ มีไปยึดบ้านจากเหล่าบอส เราสามารถเดินเข้าไปตีเพื่อนเพื่อปล้นเงิน ปล้นของจากเพื่อน ใช้เวทโจมตีใส่เพื่อนได้ เรียกได้ว่าเป็นเกมที่ชิงดีชิงเด่นกันสุดๆ มันมากๆเลยนะครับ ฉากต่อสู้ก็เน้นดวงอีกเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะถ้าใครอยากตีศัตรูแรงๆก็ใช้ท่าไม้ตายไปเลยนะครับ แต่ถ้าศัตรูกดสี่เหลี่ยมเหมือนกันแล้วก็เตรียมตัวโดนสวนกลับแบบโคตรแรงได้เลยนะครับ อาจจะถึงตายได้เหมือนกันนะฮะ นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีการใช้เวทมนต์เอฟเฟกต์ที่ถือว่าสวยงามเลยนะครับในยุคนั้น เล่นกับเพื่อนๆแบบไม่หลับไม่นอนเลยก็ยังได้เด้อ ตอนนี้ไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็พาทุกท่านย้อนวัยให้รำลึกถึงเกมเก่ากันมาแล้วนะครับ ท่านมีเกมไหนในยุค เก้าสิบ ที่อยู่ในใจก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์คลิปนี้กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องเภสัชเกรียนด้วยนะครับ ทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปหน้านะครับผม แล้วมาเจอกันใหม่ในเรื่องเล่าม่วนๆ อี พี ที่สี่นะครับ วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับผม บ๊ายบาย